อันละก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆเกม Speed Drifter ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมฟอสนะฮะ วันนี้ผมก็มาดู อัปเดตวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ พรุ่งนี้ก็ สิบสาม แล้วสงกรานต์ไปเล่นไหนกันบ้างครับ ผมเหรอ เล่นเกมครับผม <laughs> ไปดูที่ของใหม่ที่มาเลยนะฮะ ไอเทม limited Surprise motherfucker เซอร์ไพรส์อันแรกก็กล่องอะไรไม่รู้ครับนะฟ้าฟ้าเดี๋ยว มีมอไซค์ด้วย ราคาปกติ ห้าร้อยสี่ บูท ลดเหลือ หกสิบเก้า เดี๋ยวกูมา เอาล่ะท่านผู้ชม <laughs> เหนื่อย ซื้อไปเลยครับ อืมตะกี้ เหนื่อยมาก แล้วแม่งตอนดึกๆด้วยนะ แล้วแม่งอยู่ใกล้ๆวัดด้วย โอ้โห แล้วเสียงหมาหอนอีก ผมเติมเสร็จนี้บอกเลย กูบิด กูบิด มีเท่าไหร่ กูบิดหมด <laughs> โอ้โห เอาละครับเราได้รถมาขอบครองแล้วนะ ไม่รู้อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย เข้าไปที่ข้อความ เข้าไปดูที่จดหมาย เย้ สุดเท่ เอ็ม วัน ฉันเลือกนาย หกสิบเก้า บาทเองเหรอ ผมคิดว่าถูกนะ ปกติราคา ห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยสิบ บาท เอาเลยครับมาดูที่กิจกรรมกันบ้างนะครับผม กิจกรรมก็ ชิ้นส่วน เป็ดเหลืองนะฮะ เอามาแลกพวกรองเท้าแว่นตาทรงผมหน้าตา แล้วก็ชุดว่ายน้ำนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย ล็อกอิน ไม่มีอะไร เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ อันนี้ที่เรารับไปนะฮะ อัปเดตใหม่ ได้รถกับชุดมา แล้วก็ อัพเวอร์ชันใหม่ก็ได้ของฟรีไปนะฮะ แนะนำมีอะไรหรือเปล่า ครับผม เฮ้ย เฮ้ย ว้าว เหมือนตัวอะไรวะ หมาเหรอ <laughs> มองมันผ่านพอครับ โปรโมชั่น เติมเงิน ไหนวะ โปรโมชั่นเติมเงิน นี่เหรอ เฮ้ย อัปเดตใหม่ก็เจอโปรเลยว่ะท่านผู้ชม โปรโมชั่น <laughs> อุ้ย คูณสองเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ว้าว สุดยอด สุดยอด อืม เอาละครับ สัตว์เลี้ยงบ้าง สัตว์เลี้ยงมีอะไรบ้าง โอ้ ว้าว มีเพิ่มใหม่มาตั้งสามตัวนะครับผม เป็นตัวนี้หน้าตาก็กวนตีนเล็กน้อยนะครับ ไปดู อีโว บ้างฮะ แย่ดูดีขึ้นมานิดนึงฮะ จากหน้าตากวนตีน โอ้โห เย็ดเข้มีการหอนโชว์ด้วย ไปดูที่ตัวต่อไปเลยครับ หน้าตาเหมือนเด็กกระโปรงมากเลยฮะ โอเคครับ ไปดูที่ อีโว ครับ กวนตีนเหมือนเดิมครับผม ไปดูที่เมกามั้งฮะ ไร้สาระเหมือนเดิมครับผม ใครมันขับรถผ่านวะ เอาเลยครับ มาดูที่ตัวนี้บ้างฮะ อ่า ตัวนี้นิ่งๆฮะ นิ่งๆ ปัญญาอ่อนเหมือนตัวที่แล้วเลยครับผม ก็โอเคนะ <laughs> อะไรเนี่ย อันนี้ผมเข้ามาที่ขับ อะไร silver หนึ่งไม่รู้ ขับก็เปลี่ยนใหม่ครับท่านผู้ชม ขับผมอยู่ silver เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน มีรอร้านค้าฮะ ร้านค้า เฮ้ย มีกล่องกล่องอะไรวะ นีออนวิง ปีกเหรอ ปีกนีออน แล้วก็มอเตอร์ไซค์ฮะ เฮ้ย มอเตอร์ไซค์ เราเติม หกสิบเก้า บาทเราได้ไปแล้วนี่ ยังเอามาขายอีกเหรอ ไม่มีถาวรนะผม จะเติม หกสิบเก้า บาทได้ถาวร แล้วก็ชุด ชุดสงกรานต์นะครับผม ไปดูที่ Lucky Box ฮะ ว่ามีอะไรเพิ่มมาใหม่หรือเปล่า เราต้องตรวจสอบให้ครบนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ น่าจะเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่น่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาหรอก เอาผมเปิดกล่องโชว์นะฮะ ประจำครับผมรอยดิฟ เฮ้ยนี่ไงตัวเนี้ย เฮ้ยอันนี้มันเอามาจากไหนวะ อะไรวะเอามาแลกเหรอ แล้วก็เท่ดีอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเท่สัตว์ เฮ้ย ว้าว นี่มันสุดเท่เลยนะ เฮ้ย เหมือนพระราชา โอ้โห เฮ้ยแม่งดูดีสัตว์เลยอ่ะ เฮ้ยแม่งหล่อจังวะ ไปดูที่อันต่อไปครับ มีลูกอม อันต่อไปครับ เฮ้ยเพิ่มมาใหม่ด้วยพวกชุดอะไรเยอะแยะมากมายแต่ก่อนมีให้แลกนิดเดียวเองนะฮะ โอเคโอเค รองเท้าอันนี้ผมสามารถแลกได้เหรอ รองเท้าไม่สวยอะ ไปดูที่ขับบ้างฮะ ไม่มีอะไรครับผม เอาเลยครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็แท็กซี่นะฮะแล้วก็ อะไรเนี่ย Storm Knight อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ขออภัยนะครับ รถมอเตอร์ไซค์นี่เป็นรถที่ผมอัพเต็ม <laughs> อัพเต็มเลยซื้อมากูอัพเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ พวก stat ก็ดูเอานะครับ รถคันที่สองที่ผมจะเล่นก็คือแท็กซี่นะฮะ พวก stat ก็ดูเอานะครับคันนี้ผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยมันเป็นรถเช่าไม่อัพครับ แล้วก็ Storm Knight นี่ฮะ stat ก็ดูเองนี่ครับพวก ค่าปรับแต่งนี่ผมก็อัพได้เต็มสองอันนี้ครับ ทีพอยต์หมด <laughs> โอเค อย่าเสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะ เป้าหมายอะไรไม่รู้ครับ ฮันแน่ชอบเร่งเครื่องเปล่างั้นงั้นก็มาดิครับคนหน้าตาดีฉันรอที่เชื่นใจด้วยจบเรียนแอดด้วยนะ ใครเป็นคนทำระบบ เอ ไอ วะ ฮันแน่ชอบเร่งเครื่องเปล่า ใครเป็นคนทำมาเฟี้ยวศาสตร์ โอ้ยโอ้ยอย่าชนอย่าชนใจเย็นใจเย็น ไปฮะ อันนี้เป็นตาแรกของผมเลยนะที่ขับมอเตอร์ไซค์ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ้ย นี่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 โชว์โชว์โหดโชว์โหด โอ้ยโหเลี้ยวสุดๆเลยนะ แต่ผมเห็นในสแต็กรถคันนี้มันก็เลี้ยวดีอยู่นะทำไมมันเลี้ยวยากจังวะ อื้อหือคนละ feel กับ การขับพวกรถยนต์เลย แบบอยู่คนละโลกจริงๆอะ เสียง drift ก็ใหม่เลยนะฮะ เอ้ยทางผิดทางผิดทางผิดทาง ไปโว้ย เดี๋ยวผมยกล้อโชว์เลย ร้อยถึงทางตัวยูก่อน เอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดเกือบเกือบแห้ง ยกล้อก็กดเบรกหนึ่งครั้ง ผมไปดูในคลิปมาที่ผมรู้อะ นี่นี่ผมทำทางนี้ให้ดู โอ้หนูหมูยกล้อไอสัตว์อย่างพุ่ง อย่างพุ่ง เอาละ ยกอีกยกอีก เออยกอีกยกอีกโอ้โหเอฟเฟกต์อย่างได้ตอนยกล้อท่านผู้ชม มันจะมีลมอะไรตีเข้าหน้าเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวนะบังคับไม่อยู่ เฮ้ยเหลือบไปเห็นอันนั้นพอดีว่ะ คุณเห็นอะไรไหม มีระบบพูดมาแล้วเว้ยอ๋อเฟี้ยวศาสตร์ ไปครับผมตาแรกของเราต้องที่หนึ่งเท่านั้น เฮ้ยเวลา drift รถคันนี้ผมสะใจว่ะเสียง drift มันก็แปลกใหม่จากพวกรถยนต์ด้วยนะครับ แหมเฮ้ยมันไม่สะใจมากไม่อยากขับรถคันนี้ว่ะ ชินเอลชิมัส เฮ้ย class A กี่คันกัน class A สามคัน ปล่อยโว้ยเฮ้ยโอ้โหเขาขับกันเป็นแถวเลยมา มารยาทดีเนาะ อันนี้เป็น ตอนแรกที่ผมขับรถแท็กซี่เลยนะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ปล่อยครับ บอกเลยเอ้ย เฮ้ยทำไมผมรู้สึกแปลกๆวะ ผมรู้สึกแปลกๆว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยชัดเลยสัตว์ quick turn โดนปรับแล้ว เออทำไมแล้วทำไมแปลกๆผมรู้สึกได้เลย ผมบอกเลยผมสนิทกับ quick turn ที่สุดแล้ว แหมปรับไปก็รู้สึกได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรฮะ เราจะไม่ง้อ quick turn ต่อไปแล้ว หรือเปล่า ไป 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 ตอนนี้เราก็ที่หนึ่งยาวไปนะครับ แท็กซี่คันนี้นี่สุดยอดจริงๆ ขนาดยังไม่ได้อัพเลยนะเนี่ย ไปครับ ไป ไป แน่จริงก็ตามไม่ทันเด้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเหินสูงจังอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเหินสูงจังวะ <laughs> โอ้โห มันเหินสูงเกิน ปกติมันจะต่ำๆใช่ไหม โอ้โห ไม่เคยเห็นที่ใดมาก่อน เอาเลยครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าเส้นชัยไปอีกครั้งนะฮะ ไม่มีบูธ นี่เราต้องมีบูธ <laughs> เล่นนี่อะไรวะเนี่ยป้า ที่หนึ่งครับผม ว้าว แมงกะใส่ชุดอะไรน่ารักอย่างนี้เนี่ย โอ้รถใหม่ รถใหม่เพียบ โอ้ทำไมผมอยู่ติดขอบงี้วะ ไม่ชินเลย โอ้โห กูเบียด กูปาด <laughs> ปาดมอเตอร์ไซค์เรียบ อือหือ โอ้โห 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 เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อุ้ย อะไรเอ้ย ทำไมนายมาตัดหน้าเราเงี้ย ฮะ ชอบเร่งเครื่องเปล่า โอ้โห ไม่มีบูธมาทำตรงนี้เลยนะฮะ ไหน ตั้งแต่เสีย ควิกเทิร์นอล้ำค่าไปอะไรก็อะไรก็เปลี่ยนแปลง โอ้โห ที่หนึ่งนี่ขับแมงกะไซไวจริงๆนะฮะ นี่ ปาดนะฮะ แมงกะไซเหรอฮะ โอ้โห ไวจริงๆฮะ อ๋อ รถอะไรวะขับยากยิบหายเลย เออ กูทำอะไรเนี่ย กูทำอะไรอยู่ เอ้ย งงกับการขับของตัวเอง จะดีฟอะไรนักหนาเมื่อกี้ เมาอะไรมาวะ แซงครับแซงครับ มึงไปเบียดโขงทำไม เอาเลยครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะฮะ แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย easy เดี๋ยวผมไป <laughs> ขับมอเตอร์ไซค์ต่อ ผมรู้สึกชอบมอเตอร์ไซค์ที่สุดแล้วได้สามคันนะ เฮ้ย อะไร รถเป็นไรวะ
Yeah.